วันนี้นะฮะมาพบกับ พิธีพุทธาภิเษกวาระที่2นะครับ ของรุ่นมหาลาภนะฮะเสือมหาลาภ ที่วัดท่าสะแบงนะฮะเดี๋ยวมาสัมภาษณ์คุณเน็กร้อยเอ็ดกันนะฮะว่ามีความรู้สึกยังไงบ้างวันนี้นะฮะทำไมถึงต้องมาเสกที่นี่นะฮะ
ก็นะครับอย่างแรกนะครับทำไมต้องมาเสกที่นี่นะครับหนึ่งคือเราศรัทธาในพระอาจารย์ต้อมอยู่แล้วนะครับณวัด
ครับ
ท่าสะแบงแห่งนี้บวกกับผมเป็นคนจังหวัดร้อยเอ็ดอยู่แล้วนะครับแล้วก็เราก็เปรียบเสมือนลูกศิษย์ของท่านนะครับมวลสารในการทำพระรุ่นนี้ ก็มีของพระอาจารย์ต้อมรอยจานก็มีของพระอาจารย์ต้อมที่ท่านเมตตามอบให้กับทาง
ใช่ครับ
ผมนะครับ
อืม
ไปทำในรุ่นของมหาลาภนี้ซึ่งผมมองว่าฉะนั้นถ้าทุกอย่างมันเป็นของท่านที่ท่านเมตตามอบให้
อืม
ฉะนั้นพระที่เราทำ ต้องเอามาให้ท่านเสกครับไม่เสกไม่ได้ มันถึงจะเต็มมันถึงจะขลังจริงๆมันถึงจะเกิดพุทธคุณกับคนที่เขานำไปใช้จริงๆนะครับ
อืม
ในส่วนตัวผมมองอย่างนั้น
อืม ครับ
เราก็ตั้งใจที่จะทำ อยากทำด้วย ความที่เราศรัทธาในตัวพระอาจารย์เราก็อยากเอามาให้ท่านเมตตาอธิษฐานจิตให้ อยากให้ของเนี่ย ดีจริงๆอยาก
อืมพุทธคุณต้องดีจริงๆครับ
ใช่พุทธคุณต้องดีจริงๆพุทธศิลป์ก็สวยอยู่แล้วเจตนาก็ดีอยู่แล้ว
ครับ
พุทธคุณต้องเกิดขึ้นจริงๆ